ตอนนี้เราอยู่ชั้น 5 นะคะกำลังจะลงไปชั้น 1เพื่อที่ไปตอนไปซื้ออะไร
ไปซื้อ SOURI
SOURI นะคะมาการองของอะไร
วินเมทาวิน
วินเมทาวิน ชาเขาเล็งมาแล้วเขาจะกินอะไรเขาจะกิน peach tea
เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยถูกต้อง
tea peach peach น้องพีช
และที่สำคัญนะคะเงินตัวเองด้วย
เขาเตรียมมาจ่ายแล้วทำไมมันนานจัง
แท้กระปุกออกมาเลยเพราะว่า เงินตัวเองเงินแม่บอกให้ซื้อใช้เงินตัวเองเท่านั้น
ลูกค้าให้ลำโพงซัมซุงไว้
ตอนนี้ลงลิฟต์มาชั้นหนึ่งแล้วนะคะทุกคนกำลังไปหาดูว่าอยู่ตรงไหนเนาะ แม่รถไม่รู้จักนะคะ
ถึงแล้ว SOURI
อยู่ตรงไหนคะ
นี่อยู่ตรงข้างสตาร์บัคใช่ตรง
ตรงไหนนะคะสตาร์บัค
ข้างสตาร์บัคนี่สตาร์บัค
อ๋อนี่นะคะทุกคนตรงข้ามสตาร์บัคนี่ โอ้หาง่ายมาก นี่ยังไงคะ
ลองแวะมาซื้อ SOURI น้องอะไรทีพีชอันหนึ่ง
บอกกินแบบไหนคะ
เอา peach tea อันหนึ่งค่ะแล้วก็ คุกกี้อันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่ง
เย้
ต้มยำกุ้งเลย
SOURI
ต้มยำกุ้ง
มีต้มยำกุ้งด้วย
อันนี้เราต้มยำกุ้งอันนี้เป็นรสซอยซอส เด็กสมบูรณ์เนี่ยเด็กสมบูรณ์
เลิศนะ ได้ค่ะ โอเค ไหนขอดูสิคะ ว้า
มาทุกคนเรามากิน SOURI กัน ไหน
ก็ทำ ถุงอย่างเก๋ แล้วก็มีกล่องข้างในใช่ไหม มากี่ชิ้นคะน้องใบตองซื้อไปกี่ชิ้น
น้องต้องซื้อ3 ชิ้น เย่
ไปลูกไป นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เย้ ไหนลองดูสิไหนดูหน้าตา
ชิมยังพร้อมชิมยัง
ต้อง พร้อมชิมยังจะชิมอันไหนก่อน
ชิม tea peach อยู่แล้ว tea peach นะทุกคน
โอเค
tea peach นะ
Tea peach แต่ในเมนูยังเขียนเป็น peach tea อยู่นะคะ
ใช่แล้วไหนอันนี้
ฝากพี่วิน <laughs> แก้ในเมนู
ยัง peach tea อันนี้ยัง peach tea อยู่เลยนะคะพี่วิน
peach tea นะคะไม่ได้นะคะพี่วิน
ไม่ได้นะคะพี่วิน
ขอเป็น tea peach
tea peach นั้นมา
อ่ะ อันนี้ birth อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้ tea peach
เลย
โอเค
โหใหญ่ไหม
<laughs> เป็นไง
tea peach
tea peach ไม่กลิ่นพีชหรอ
อ่ะป้อนพี่เตยพี่เตยชิมด้วย
เป็นชาพีชเนี่ยเหรออ๋อ อ๋อ
อืม
เป็นไง อร่อยนะ เนี่ยล่วงเลยงับเข้าไปนะคำนั้นอะ
อ่ะป้อนพี่เตยบ้างพี่เตย
อ้ามงำงำ <laughs> แล้วข้างในเขามีไส้ด้วย
อ่าพี่เตย เป็นไง
มีความเปรี้ยว
เปรี้ยวไส้ตรงนั้นแน่เลย
อร่อยนะ พีชเลยอ่ะ เออ คำสุดท้าย งำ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 
อืม
ที่เหลือเอาไปกินที่บ้านนะหรือว่าจะกินเลยกินได้หมดเลยมั้ง
ที่บ้านเนาะ
ติดได้เนี่ย เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูต่อตอนที่จะกินใหม่
ไปดูต่อที่บ้านเนาะ
อร่อยนะเออเขาอร่อยเนาะใช่ไหมอันนี้
หวานมากไหม
ไม่หวานมากแล้วมันมีรสเปรี้ยวตัด เปรี้ยวตัดเพราะมันเป็นพีช น้องลูกพีช
แหมน้องใบตองพอใจยัง
อะไรเขาจ่ายเองด้วยอ่ะ
อ่าใจเองด้วยไปงั้นเราไป
เก็บกระโปรง
เก็บกระเป๋าไว้
เก็บถุงไหม
ไป
ลงมาเพื่อ SOURI อย่างเดียว
ลงมาเพื่อ SOURI แล้วก็จะกลับขึ้นไป KFC แล้วก็รอไปเข้างานกันนะจ๊ะ
อ่าเราเข้างานป่ะ ขึ้นลิฟต์เหมือนเดิม
ยืนหน้าร้านนิดนึงเอาถ่ายหน่อย